เกิดอาการเมา
พรุ่งนี้ล้างท้องไปกินขนมจีนด้วยนะ ที่วัดขนมจีน
ที่วัด ขนมจีน 200 กิโล
100 กิโล คงจะมีนะขนมหวาน
แกงส้มขนมหวานน่าจะมี บางไผ่เตี้ยนะคะ ไปทำบุญถวายสังฆทานนะคะ แล้วก็อีกวัดหนึ่งที่เราไปกันก็คือไปที่วัดเกตุมนะคะ ก็ไปถวายสังฆทานเช่นเดียวกันนะคะ เพราะว่าวันนี้เป็นวันพระค่ะ แล้วก็ หลังจากที่ไปวัดกันมาก็ได้ไป ถ่ายทำวิดีโอ นะคะ แล้วก็หลังจากเสร็จตรงนั้นแล้วก็มากินข้าวค่ะ หิวมาก อ๋อ ก่อนหน้านั้นก็คือไปรอพี่แอดตัดผมค่ะ นานมากเลยค่ะ <laughs> เป็นไงคะแจงวันนี้สนุกหรือเปล่าคะ
สนุก
แล้วพรุ่งนี้จะมาหรือเปล่าคะ
สนุก พรุ่งนี้มา
แจงสั่งอะไรไปกินวันนี้ สั่งอะไรกิน
สุกี้ทะเลน้ำจ้ะ
อย่างเดียว
สเต็กปลาด้วย
แตงปลาด้วย ใครเป็นคนจ่าย
ออส่วนด้วย
ใครจ่าย
ก็ป่าแถวนี้แหละค่ะ
อาจารย์ตังพ่อไว้ตักกลับไป
กลับไป
ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่ร้านอาหาร
เยอะเกินไง เอาถุง
ไม่กินนานแล้วเนี่ย จะรู้ว่าปลาอะไรไงปลาแซลมอนหรือเปล่า
ไป
ปลาที่ว่ายอยู่ข้างหลังหรือเปล่า
ต้มยำมะพร้าวอ่อน ข้าวผัดปู
พูด
ตอนนี้พี่สาวก็ได้สุกี้แล้วนะคะกินก่อนเพื่อนเลยค่ะน้องหิวนะเนี่ย
ชิมก่อนค่ะว่ามันอร่อยหรือเปล่า
ทีแรกบอกว่า
ชิมหรือยังพี่สาวอร่อยไหมคะ
ไม่หิวพี่สาวบอกว่าไม่หิวครับแต่ได้ก่อนกินก่อนนะครับ
เออ
ไม่ได้ชิมก่อนค่ะว่าอร่อยเปล่า
ไอ้นี่อะไร
ชิมซิชิมซิอร่อยไหม
นี่อะไร
ก็
สุกี้แมว
ที่รวมมิตรค่ะก็อร่อย ใช่ ชิมไหม
ร้านนี้ไม่ผิดหวังเพราะว่าพี่แอฟมากินก่อน
เหมือนอยู่สกลเลยอ่ะ
อ้าวคนก็ต้องมีแมวด้วยเลย
พ่อหนูชอบพาไปกิน
ชิมไหมคะคุณเดฟมีหมูมีไก่มีกุ้งมี
คุณเดฟหิวยังครับคุณเดฟครับ
ของคุณเดฟยังเลยค่ะ
เป็นไรหนูกินน้ำลายร้อง
หลีตาทำไมลูก
ร้อน
มันจะหลีตาข้างหนึ่ง
หนึ่งสองสาม หนูอยากดู
นี่ดู
ร้อน จับไปเฉยๆใช่ปะ
นี่นะคะ หน้าตาน่ากินไหมคะ
ซูมซูม
เป็นไงครับเป็นไงครับเป็นไงครับ
จับไปเฉยๆนะ
กั้งตัวเบ้อเร่อครับ
โอ้
กุ้ง
น่ากินไหม
กุ้งกับกุ้งวะ
ตะเกียบเท่านี้เอง
ร้อน
ก็อย่างรู้นี่
ลอยไหมลอยไหม
รอด ไปจังหู
อ่า
หิวยังหิวยังครับ
คนจะกล้ากินไหมเนี่ย
รอค่ะ
กลืนน้ำลายเราไม่เป็นไรค่ะ
อ่ะช่วยกินไปก่อนลูกคนละคำสองคำ โอ้ยร้อน
มันไม่ค่อยติด
มา
ทีนี้
มา
แล้ว
ทำไมไม่สั่งเส้นเดียว
แววมาแวว
อันนี้อะไรอ่ะ
แล้วพี่ถ่ายให้กดสีแดงไปก่อน
มาแวว
อันนี้ของใครของหนูพี่เดฟสั่งน้ำไง
ของใครเนี่ย เดฟสั่งแห้ง
ยังไม่มาเนี่ย
ไม่ชอบของนี้เลยปะไม่ค่อยเผ็ดเลย
นี่เหรอ
ไม่ค่อยเผ็ดเลย
ชิมดูที่
ตลอด
เอ๊ะแต่คนกินเป็นเหรอคุกกี้
แต่คนกินเป็นนี่แหละของบ้าน
ทุกคนกินกุ้งเป็นปะเนี่ย
บ้านหนูชอบ
กินไม่เป็นแน่เลยวะ
ไม่เป็นเลยที่บ้านพาไปกินตัวเท่านี้
อ๋อดีนะ
น้ำเยอะ ของพี่สาวสีน่ากินนะ
ไม่กุ้งอ่ะ
ไหนเนาะ
โอเค
ไหนไปไหน นี่ไงกุ้งกุ้งได้กี่ตัว
พิเศษกุ้งลวก10 ตัว ทำไมมันยืดใยอย่างนี้เนี่ย
แบบมันจะเป็นกุ้งเหมือนกัน
เดี๋ยวจะชิมให้ดูไม่ใช่อะไร
มันน่าจะเป็นน้ำพริกเหมือนกันเนาะ ปรุงยังไงก็ไม่อร่อยอ่ะ
พี่จะต้องใส่พริกเออหัว
เอายัง
จะแย่งพี่แอด
มาแล้วนะคะอส่วนค่ะ
ส่วนหนูทางนี้นะคะ
<laughs> น่ากินไหมคะอส่วนนะคะ อันนี้พี่แอดสั่งค่ะแต่ว่าไม่ให้กินนะคะให้สั่งอย่างเดียวค่ะที่เหลือพวกเราจะเป็นคนกินค่ะ อส่วนนะคะเชิญค่ะเชิญทุกคน